กลางหุบเขาที่อากาศเย็นสบาย มีบ้านไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ บ้านหลังนั้นคือบ้านของยายดาวและดิน หลานชายตัวน้อยที่อาศัยอยู่ด้วยกัน รอบบ้านของยายดาวเต็มไปด้วยสวนผักสีเขียวชอุ่ม มีทั้งผักบุ้ง ต้นหอม ฟักทอง และมะเขือม่วงที่ออกลูกดก สวนของยายดูร่มรื่น เพราะยายดาวดูแลอย่างดี ทั้งรดน้ำ ถอนหญ้าและใส่ปุ๋ยจากธรรมชาติ ทุกเช้า ดินจะตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงนกร้องและออกมาช่วยยายรดน้ำผัก บางครั้งดินก็ช่วยยายเก็บผัก เพื่อเอาไปทำอาหารหรือแบ่งให้เพื่อนบ้านในหมู่บ้าน ดินชอบอยู่ที่นี่มาก เพราะสวนผักของยายดาวเหมือนโลกวิเศษที่เต็มไปด้วยสีเขียวสดใส กลิ่นหอมของดินชุ่มน้ำ และเสียงแมลงร้องประสานกัน วันหนึ่ง ดินเงยหน้ามองยายแล้วถามด้วยความสงสัย
ยายครับ ทำไมเราต้องปลูกผักเยอะ ๆ ทั้งที่เรากินไม่หมดล่ะครับ
ดินจ๋า ที่เราปลูกผักเยอะ เพราะจะได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้กินด้วยไงลูก เวลาเพื่อนบ้านมีของกินอร่อย ๆ เขาก็จะมีความสุข แล้วความสุขนั้นก็จะกลับมาหาเรานะ
ดินฟังแล้วก็ยิ้มกว้าง วันต่อมาเขาตั้งใจช่วยยายดูแลสวนผักมากกว่าเดิม และยังบอกกับเพื่อนๆในหมู่บ้านให้ช่วยกันปลูกผักเพื่อแบ่งปันกันอีกด้วย ไม่นาน หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาก็กลายเป็นหมู่บ้านที่มีสวนผักเขียวขจี ทุกบ้านเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มของผู้คน